สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ
อยากกินแบบนั้นปิ้งใส่เกลือ
ถ่ายคลิปก่อนนะคะ
มันคล้ายๆมันกุ้งมันปูอ่ะใช่ไหม
นี่ค่ะ เอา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 ทนายแคทไม่เคยเห็นปูภูเขา
นี่ละปูภูเขาที่ไปจับทางเทิงภู
นี่
อันนี้คือปูภูเขานะคะ
ไหน ทางห้วยหมดหนองคลองบึงไม่มีเด้อ
รสชาตินะออกหวานนะทนายแคทนะ
มันอยู่ในร
คนเคยกินปิ้งใส่เกลือคนว่า
ูก้อนหิน
อ๋อปน
อยากกินแบบปิ้งใส่เกลือแคทเห็นพี่หลวงเขาบอกว่าน้องแคทเนี่ย
เงิน
ปูภูเขาของกกอกอ่ะ ถ้าเอาปิ้งใส่เกลือเนี่ย แล้วจ้ำข้าวเหนียวอร่อยเขาบอก
แซ่บ แซ่บ
อ๋อ
คืออะไรคะ
ปูภูเขา
ปูภูเขาค่ะ
ไหนดูซิ
อ๋อนี่
อำเภอใดมา
อันนี้คือปูภูเขา
โอ้ยปูภูเขาไหนดู
ค่ะปูภูเขานะคะ
นั่น ขาวอร่อยนะ
โอ้ หอมแท้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ ตักได้เลยแกงหน่อไม้ แกงเห็ด
เสร็จแล้วอันนี้แกงเห็ดนะตักเลยนะปะ
อ๋อ นี่นะคะ แกงหน่อไม้ แกงเห็ดนะคะ นี่
ก้างมันใหญ่มาก
โอ้
กล้ามมันก็ทุบกิน
เดี๋ยว เอาเอาเอา
ใหญ่มาก
ถ่ายเอาไปเบิ่ง
ตอนนี้ดูอะไรกัน
จ้า
นะปูภูเขาเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายให้ FC เบิ่งนะทนายแคท
ตัวจริงตัวจริงๆตัวเป็นๆแล้วตัวใหญ่มากเลย
นี่คือปูภูเขานะคะ
สีจะเหมือนหินเลยนะ เหมือนหิน
ก็กระปูหินภูเขาไงเขาเรียกอะ
ก้าง เขาเรียกว่า มันไม่เหมือนไอ้นั่นเนาะมันไม่เหมือนปูนาเนาะปูนามันไม่กล้ามใหญ่เท่านี้
ปูนามันออกสีแดงสีม่วง
ใช่แต่อันนี้เป็นออกสีน้ำตาล
อันนี้มันออกสีเหมือนหินน่ะเหมือนหิน
จ้า
ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย เรียกปูภูเขา
ปูภูเขา
เขา
ป้า แกงหน่อไม้คือหอมเป็นตาแซ่บแต่พี่น้อง ดูนะคะ ดูนะคะ แกงหน่อไม้นี่ค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงหน่อไม้นะคะ ใส่บวบนะคะ
จ้า
เกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เตรียมเอาไปเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่ค่ะ
มาพี่หลวง พี่หลวงคะ
มามามา แกงหน่อไม้เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วเหลือ
ส้มตำ
ส้มตำก็เสร็จแล้ว มาเลยค่ะ มาเลย
น้องพลอยกลับแล้วเหรอ น้องพลอยไปไหนล่ะ
ขี่รถแล้วเห็นขี่รถเลาะไปเลาะมา
อยากไปให้ไปเอากระติบข้าวนะถ้ากลับไปน่ะ
โอ้ ไปเลยเจ้า
โต๊ะนะคะตัดโต๊ะให้แก
ไปเอามากิน ค่อยไม่ได้เอาติบข้าวมา
เรียบร้อยนะคะอาหารวันนี้นะคะต้อนรับแขกนะ
ไปเมื่อเอาติบข้าวมา
นี่ก็คือนะคะแกงหน่อไม้นะคะ
นี่ของเราเบ๊ ของเราก็มีอีกโต๊ะหนึ่ง
คนให้นะแม่พี่ขอบคุณค่ะนะคะ
ค่ะ ดูสิคะอาหารค่ะ
แกงเห็ดนะคะ ก็ตำส้มตำนะคะ
แกงหน่อไม้
ได้ ฮะ
นี่ค่ะ
ได้จ้ะ
แล้วก็แกงเห็ด แกงหน่อไม้ส้มตำนะคะ นี่ค่ะ คืออาหารเลี้ยงแขกนะคะ แขกกรุงเทพ <laughs> กับข้าวอาหารเลี้ยงแขก <laughs> นี่ค่ะพี่หลวง
เชิญค่ะเชิญค่ะ
อาหารเลี้ยงแขก <laughs> เลี้ยงแขกกรุงเทพ <laughs> อาหารพื้นบ้านนะคะ
แกงหน่อไม้นี่น่าอร่อยไหมพี่น้อง
อัน แถวแถวป่านมีคอมบ่อยู่บ้านคอมพิวเตอร์ ที่เข้าใจระบบคอมบ่ ไว้สันอย่างเดียวเอออย่างเดียว เนี่ยแม่รองย่าหนิง แม่ออฟเนี่ย อันมีเหตุผลว่าทำไม YouTube ที่เราทำอ่ะรายได้ไม่เยอะ พี่หลวงจะมาแนะนำนี่ว่าทำไมถึงได้ไม่เยอะ เพราะ
อ๋อ
เราไม่ได้ตัดต่อเพราะเราไม่ได้วางโฆษณาหรือเปล่า
อืม
วางแล้วก็ทำเอามาใกล้ๆเดี๋ยวจะแนะนำให้ดู
กินข้าวก่อน พี่หลวงกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนก็สอนไหมเดี๋ยวส้มตำจะถ่ายเครื่องนะ
เนาะ
อินเทอร์เน็ตไม่มีเอาไงล่ะ Wi-Fi เบอร์อะไรเนาะ รหัสอะไรเนาะ
เราอยากให้สุขภาพ
มีอยู่ไอ้ เพจเดียวนี่แหละเอาของไม่ออฟนี่แหละ เดี๋ยว รหัสอะไร
ขี่สกูตเตอร์แม่ไม่ใหญ่เมื่อเอากระติบข้าวไปลูกเอากระติบใหญ่เลยนะแล้วก็ให้พี่มีหมาข้าวใหม่ด้วยเด้อ บ้านแม่ใหญ่ค่ะ อ้าวได้มาแล้วลูก เอากระติบใหญ่ไปเด้อ
กินข้าวก่อนดีกว่า มันสอนนี่มันก็นานเนาะ
ไปกินข้าวก่อนค่ะกลัวมันเย็น
มากินข้าวก่อนป่ะ
จ้าจ้ากินข้าวก่อนค่ะ กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนนะคะ จ้าเอากินข้าวก่อนคุณ
เอามาเด้อ
กินข้าวก่อนเร็ว
พี่สลายกินข้าวก่อนค่ะจะได้ซ้อมรำ
ไทยแขกกับไทยบ้านเด้อ
กินข้าวก่อนกินข้าว
แม่ๆจะได้
ไทยแขกกับ
ก่อน
ผมนี่แหละไทยแขก
<laughs>
มานี่
มาเชิญนั่งค่ะพี่หลวง
แกงหน่อไม้แกงเปิดสูตรภูไทย
แกงเปิด
แล้วก็ส้มตำอีกโอ้โห
เรามานั่งใกล้ๆเห็ดดีกว่า
อยากกินแต่เห็ดเนาะเจ้านี่เนาะ
เอาของหายากเลยคุณแม่
คือสิอยากเห็ดเนาะ
เฮ้ยเห็ดนี่หายาก
คือสิอยากเห็ดไหน ปวดโพกโม่มาแต่ง
เออ นี่ค่ะ
อิสระเอ้ย
นั่งฝั่งนี้เพราะว่าต้องไกลพัดลมเพราะว่า
มาค่ะมา ส้มตำเอามาอีกจานหนึ่งไหมแบ่งนะแบ่ง จ้าจ้า
หน่อไม้ไล่หน่อไม้อ่อนพุเดี๋ยวพี่หลวงจะไปทำสูตรสกลนคร อันนี้แกงเปลืออันนี้นางเอกก็คือแกงเห็ดละโงก กับส้มตำปู เมนูปูไทยนะวันนี้นะ กับผักหอมหรือว่าผักสลัด
เอาความไทย
ผักหอมผักหอมผักกาดหอม ยังไม่กิน
อันคลิปนี้เราก็ขอพอแค่นี้นะคะ นี่คืออาหารเลี้ยงแขกเลี้ยง
ไม่รอแล้วเอา
คนกรุงเทพนะคะแค่นี้นะคะ
เสิร์ฟ
คลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะคะ จบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ย่าหนิงด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ดีแล้วเราจะได้ถ่ายที่จะได้ไม่ต้องอยู่